สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อเงินเยนอ่อนค่าสุดในรอบ 20 ปี เศรษฐกิจญี่ปุ่นยังน่าลงทุนอยู่ไหม โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ ถือว่าอยู่ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แต่เขาอยู่ในภาวะ soft landing มายาวนาน พร้อมกับเผชิญปัญหาพวกสังคมสูงวัย ภาวะเงินฝืด ผมเคยพูดไว้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศตัวอย่างที่ผมเอาไว้ติดตามว่าเฮ้ยประเทศไทยอ่ะเรามีโอกาสที่ จะมีความคล้ายคลึงกับญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าคือประเทศญี่ปุ่นกลับไม่ได้มีปัญหาเงินเฟ้อเหมือนกับประเทศอื่น แต่จนกระทั่งล่าสุดเนี่ย เราก็จะบอกว่าถ้าเราตามข่าวเนี่ยจริงๆแล้วในเว็บนี้นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเงินเฟ้อแค่ 0.9% แต่เราคงเห็นข่าวนะครับเขาก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อญี่ปุ่นจะขึ้นไปที่ 1 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีประเด็นพอสมควรนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยติดลบ เพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อยาวนานเนี่ยส่งผลอยู่ละ แต่คราวนี้ผม มาให้ดูประเด็นว่าคือค่าเงินประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับให้ดูปัจจุบัน ก็อ่อนค่าสูงสุดในรอบ 20 ปีเลยดีกว่านะ แล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันยังน่าลงทุนเยอะไหมมันมีปัญหาโน่นนี่นั่นและล่าสุดจริงๆวันนี้นะครับมันก็มีข่าวว่าธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ระดมเงินนะซื้อพันธบัตร 10 ปีของประเทศตัวเองเนี่ยไม่อั้น พูดอย่างนี้ดีกว่า คือเพื่อไม่ให้ดอกเบี้ยมันสูงเกิน ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีหนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมอยู่ที่ 266% ของ GDP ความโชคดีของเขาก็คือเขาเป็นหนี้ของคนในประเทศของบริษัทเอกชนในประเทศเอาให้ประเทศเขากู้อะไรเงี้ยแล้วก็มีความเป็นชาตินิยมเขาก็เลยจะมี character พิเศษแล้วก็อยู่มาได้ยาวนานกว่าประเทศอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคือหนี้เขาสูงแต่ว่าเขาไม่เป็นอะไรเนี่ยเพราะเหตุนี้นะ คราวนี้ เรามาดูก่อนว่า ว่าประเทศญี่ปุ่นยังน่าลงทุนอยู่ไหมถ้าเราดู GDP เขาย้อนหลังไป 25 ปีเนี่ยเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจประเทศญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเคยกลับไปโตนิดหนึ่งในช่วงปี 2011 2012 แล้วก็ไม่โตเลย แต่ถ้าเราดูกับประเทศ อื่นนะมันจะเป็นกราฟพุ่งขึ้นอย่างเดียว สมมติเราดูสหรัฐดูไทยเนี่ยมันจะไม่ลุ่มๆดอนๆอย่างเงี้ย ประเทศที่ GDP หรือว่ารายได้ประเทศเนี่ยไม่โตมาแล้ว 20 ปีหรือ 10 กว่าปีเนี่ยจะคล้ายๆญี่ปุ่นกับยุโรปแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเกิดก่อนแล้วก็ยุโรปเนี่ยเกิดตามมานะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วรายได้ไม่โต มายาวนานแล้วลุ่มๆดอนๆนะครับแล้วพอค่าเงินประเทศญี่ปุ่นอ่อนค่าเนี่ยมันน่ากลัวไหมพออ่อนค่าสุดเราก็ต้องไปดูนี้ก่อนนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขนี้ก่อนนะ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องไปดูตัวเลขส่งออกนำเข้าก่อนเห็นไหมเนี่ย export กับ import ล่าสุดนะข้อมูลเดือนมีนา 2022 นะเราสังเกตตัวเลขก่อนตัวเลขเขาเนี่ย พอๆกันก่อนนะ แต่เราสังเกตว่า import เขาเนี่ยเห็นไหม จะสูงกว่า export เล็กน้อย พอเราดูอย่างนี้มันก็อย่างนี้ประเทศเราสมมุติว่าผมเปรียบเทียบนะGDP ก็เหมือนกับรายได้เข้าประเทศถูกไหมว่าแต่ละปีมีรายได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เวลามีรายได้เข้ามาเนี่ยมันก็มีเงินเฟ้อถูกไหมต่อให้จะเฟ้อแบบว่า เฟ้อน้อยเฟ้อปีแล้วแบบ 9% 0.1 0. อะไรเงี้ยถ้าเงินเฟ้อน้อยมีข้อดีคืออย่างงี้ รายได้ไม่โตเงินไม่เฟ้อก็เหมือนกับรายได้ไม่เพิ่มแต่สมมติว่าถ้าเกิดอย่างนี้นะ GDP โตปีหนึ่งนะ โต 1% แต่ว่า เงินเฟ้อ ผมยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอย่างเงี้ย GDP เขาโต 5.5% แต่เงินเฟ้อ 8.5% แสดงว่าจริงๆแล้วรายได้เพิ่มขึ้น 5% แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 8.5% แสดงว่าโดยแนวโน้มประชาชนเดือดร้อนนึกออกปะ ซึ่งที่ผ่านมาเศรษฐกิจญี่ปุ่นอย่างเงี้ยโตเงี้ย 0.7 อย่างเงี้ยเงินเฟ้อ 0.9 ก็เงินเฟ้อมากกว่า GDP โตต่อปีถูกไหมแสดงว่าจริงๆแล้วประเทศนี้จนลงเรื่อยๆเอางี้ดีกว่าลำบากขึ้นเรื่อยๆจะเรียกว่าจนลงเรื่อยๆคือรายได้ไม่พอรายจ่ายขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนกับปัญหาเงินเฟ้อในปัจจุบันของประชาชนนั่นแหละ คราวนี้ ญี่ปุ่นเนี่ย คราวนี้เราก็ดูเฮ้ย คราวนี้เราก็ไปดูก่อนว่า ถ้าเงินเขาอ่อนค่าในรอบ20ปีแล้วปรากฏว่าเขาส่งออก 8,400 แต่นำเข้า 8,800 ใช่ไหมเดือนมีนานะถ้าสถานการณ์แบบนี้แล้วเงินเยนอ่อนค่าอีกหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาจะนำเข้าเนี่ยเขา ต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นถูกไหมต้องใช้เงินเพิ่มขึ้น เพราะส่วนใหญ่เวลาเรานำเข้าจะเป็นสกุลเงินดอลลาร์ถูกไหมเราก็ต้องใช้ดอลลาร์เท่าเดิมแต่เราต้องเอาเงินเยนไปแลกเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นประเทศไหนที่มัน import มากกว่า export เนี่ยเวลาเงินอ่อนค่าส่วนใหญ่แล้วมันจะซ้ำเติม ส่วนใหญ่นะมันจะซ้ำเติมมันก็ทำให้ ค้าขายแล้วไม่กำไรถูกไหมสมมติว่า เราส่งออกลบนำเข้าอย่างเงี้ยมันก็คือเห็นไหมเกินดุลการค้าเราก็เห็นว่าติดลบนะก็คือเอ้ยค้าขายไม่มีกำไรเลยเว้ย ต่อมาเราก็มาดูดุลบริการถูกไหมก็คือสมมติรวมท่องเที่ยวด้วย แต่ดุลบริการเขาเนี่ยยังเป็นบวกอยู่นิดหน่อยแต่ถ้าเราดูกราฟดูโดยแนวโน้มเนี่ยเห็นไหมดูถอยหลังไป25ปี เราก็จะเห็นว่าโดยญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยสมมติว่าเราดูช่วง10ปีหลังเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มคือตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยเขาก็เริ่ม ขาดดุลการค้าอยู่บ้างแหละแต่โอเคมา 2022 เนี่ยเขาก็ขาดทุนหนักขึ้นเห็นไหมกราฟมันเป็นซิกแซกลงอ่ะ ขาดดุลการค้ามากขึ้น ก็ถือว่าส่งสัญญาณไม่ค่อยดีแล้วถูกไหม พอเรามาดูดุลบริการคือญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันก็คือว่า ญี่ปุ่นก็ถูกประเทศอื่นแย่ง market share แหละนึกออกไหมก็ถูกจีนถูกอะไรแย่ง market share เทคโนโลยีที่เขาเด่นเนี่ยก็ถูกต่างประเทศแย่งไปเรื่อยๆเป็นประเทศเทคโนโลยีก็ถูกแย่งนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับก็เสียส่วนแบ่งทางการตลาด ให้กับประเทศอื่น แล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องบริโภคเยอะเขาก็ต้องนำเข้าเยอะ นึกออกไหมอย่างประเทศเขาเคยมีโรงงานนิวเคลียร์พอระเบิดไปเขากลัวเขาก็นำเข้าน้ำมันเยอะ ใช่ไหม80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เขาต้องนำเข้านะ งั้นเขาก็เสียประโยชน์เวลาน้ำมันแพงเขาก็เสียประโยชน์ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยังพออยู่ได้เพราะว่าสังเกตว่าพอรวมดุลบริการแล้วเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่ได้มายาวนานสังเกตว่า ดุลบริการเขาเนี่ยไม่เคยติดลบเลยนะไม่เคยต่ำกว่าศูนย์เลยจนกระทั่งแวบๆเห็นไหมปี 2014 อย่างเงี้ย2013 2014 แวบๆอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็เกินมาตลอดเสร็จแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มกลับไปมีปัญหา บ้างแวบๆถ้าจะพูดตามตรงคือตอนเนี้ยถ้าเกิดประเทศญี่ปุ่นเปิดประเทศแล้วการท่องเที่ยว กลับมาเหมือนประเทศไทยอ่ะคนไปเที่ยวเยอะแล้วดุลบริการเขาดีเนี่ย ถ้าเอาตรงๆเลยก็คือว่าเขาพออยู่ได้แต่เขาไม่โต คือหนี้ใช้ไม่ได้หรอกแต่เขาไม่โต แต่ว่าเราก็ต้องไปลุ้นนะว่าเพราะว่าดุลบริการเนี่ยมันรวมกับดุลการค้าด้วยแต่สมมติถ้าเกิดน้ำมันแพงมากๆเอาเป็นว่าถ้าจากที่เราดูข้อมูลสรุปมาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวถ้าเราลงทุนเป็นแบบว่าลงทุนเป็นประเทศอะไรเงี้ยต้องบอกว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ ไม่น่าลงทุน คือเขาอยู่ในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเหมือนกับยุโรปอะถ้าแบบว่าลงทุนเป็นประเทศนะไม่ได้ลงทุนเป็นรายบริษัทข้างในนะ ผมคิดว่าญี่ปุ่นก็ไม่น่าลงทุนเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย โดยรวมเศรษฐกิจมันแย่คือภาพรวมมันแย่เทรนภาพใหญ่มันแย่มันอาจจะมีภาพเล็กที่บางบริษัทที่โดดเด่นแต่เงี้ยเราจะเหนื่อย ข้อ2ก็คือว่าค่าเงินเยนเขาว่ามีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าไปเรื่อยๆใช่ไหมจะถูกกัดกินน่ะเพราะว่า GDP เขาไม่โตเขาโตน้อยแล้วก็ เงินเฟ้อเขาอาจจะเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อเนี่ยเติบโตต่อปีมากกว่าอัตราการเติบโตของรายได้ต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เงินเฟ้อจะกัดกินไปเรื่อยๆเพราะงั้นค่าเงินเยนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าไปเรื่อยๆงั้นโดยระยะยาวสมมติถ้าเราจะต้องซื้อกองทุนอะไรมันก็ไม่เหมาะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่เหมาะแล้วก็ ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่ ส่วนตัวผมคิดว่าทรงคล้ายยุโรปเลยก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ดุลบริการเนี่ยหรือว่าดุลบัญชีเดินสะพัดเขาแย่เนี่ยผมคิดว่า ญี่ปุ่นก็ดียุโรปก็ดี มีความเสี่ยงว่าจะเกิดวิกฤตอ่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าหนี้เขาสูงนึกออกปะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเมื่อไหร่เนี่ยก็คือไปอ่ะแต่ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะดุลบัญชีเดินสะพัดแม้ถึงว่ารายได้ไม่โตแต่ยังมีกำไรนึกออกไหมอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกับบริษัทเราอ่ะรายได้ไม่โตอ่ะ สวิงไปมาโตบ้างคือสวิงไปมาเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ไม่แย่ไปเลยแต่ก็ไม่ดีไปเลยไม่โต แต่ก็สวิงไปสวิงมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเงินเฟ้อมันกัดกินไปเรื่อยๆไงแต่ว่ามีกำไรนะ ก็เหมือนกับ soft landing เพราะงั้นโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมคือยุโรปกับญี่ปุ่นเนี่ยคล้ายกัน แล้วก็ประเทศที่ ทำ QE อย่างยุโรปก็ดี ญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยเขาสหรัฐก็ดีเราจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อแหละแต่ญี่ปุ่นก็ทำ QE เหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เนี่ยมันได้เวลาผลิดอกออกผลหรือยังเพราะว่าอย่างตอนนี้สหรัฐเขาก็ต้องทำ QT ถูกไหมเพื่อว่าดึงเม็ดเงินที่เขาพิมพ์ออกมากลับแล้วเพราะเขาไม่ไหวเหมือนกันแต่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนกับมันยังช่วยไม่ได้แล้วล่าสุดยังอัดฉีดเงินไปอีก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าผลพวงของมันเนี่ย จะส่งผลให้ จะส่งผลให้ เงินเยนอ่อนค่าไหมแต่ว่าในมิติหนึ่งมันคืออันเนี้ยเราต้องไปดูสัดส่วนนะแต่จริงๆเชิงลึกอะเราผมคงตอบไม่ได้ 100% แต่เพียงแค่ว่าเวลาทุกๆอย่างมันมีข้อดีข้อเสียแต่มันต้องไปเวทว่าสุดท้ายแล้วพอหักลบตบหนี้กันคุ้มไหมคือเมื่อกี้ผมให้ดูว่า เวลาเงินเยนอ่อนค่าแต่สมมติว่าคนเกิดไปเที่ยวญี่ปุ่นมากขึ้นซื้อของญี่ปุ่นมากขึ้นและสุดท้ายมันคือวัดกันว่าเกินดุลหรือขาดดุล ถ้าเน็ตสุดท้ายออกมาแล้วมัน เกินดุลก็รอดแต่ถ้าเน็ตสุดท้ายออกมาแล้วขาดดุลก็ไม่รอด แค่นั้นเอง นะครับโดยรวมนะอ่ะคราวนี้พอเราพูดถึงญี่ปุ่นไปแล้ว โดยรวมเราก็ มาอัปเดตนี่สักนิดหนึ่งนะครับ เราก็มาพูดถึงตลาด ภาพรวม index ต่างประเทศก่อนก็คือว่า พูดถึงผมวิเคราะห์นะครับพวกสินค้า commodity แหละซึ่งเป็นต้นเหตุของเงินเฟ้อเนี่ยผ่านกองทุนนะสำหรับใครที่ใช้ Stock Pick Up ก็สามารถดูได้นะผ่าน Stock Pick Up นะครับ เวอร์ชันเนี้ยมีฟังก์ชันกองทุนแล้วเนี่ยเห็นไหม mix กราฟได้ถ้าจำชื่อกองทุนได้ก็พิมพ์กันเข้ามาดูนะครับมีสัญลักษณ์ sharp นำหน้านะ ก็อันนี้นะครับก็ดูก็จะเห็นว่าโอเคแต่ว่าสินค้า commodity เนี่ยคงทรงตัวระดับสูงนะครับในขณะที่หุ้นยุโรปเนี่ยก็คือ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ข้อมูลจีนยังไม่ได้อัปเดตนะไว้ก่อนนะส่วน สหรัฐเนี่ยก็ย่อตัวลง นะครับส่วนญี่ปุ่นนะให้ดู ญี่ปุ่นนะครับก็ย่อตัวลงแต่จริงๆแล้วเขาถือว่าเป็นย่อตัวที่มีโอกาสเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ส่วนหุ้น tech นะครับ Next Gen ก็ย่อตัวลงเหมือนกัน ถ้าโดยรวมตอนนี้ต้องบอกว่า แนวโน้มของต่างประเทศเนี่ย ไม่ค่อยดีคือเป็นการ rebound ในแนวโน้มขาลงซะส่วนใหญ่เอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นการ rebound ในแนวโน้มขาลงซะส่วนใหญ่ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ rebound ตอนที่ดีดขึ้นมาเนี่ยบางตัวเนี่ยดีดขึ้นมาแรงทำให้มีโอกาสลุ้นว่าย่อรอบนี้มีโอกาส จะย่อเพื่อจะขึ้นต่อ แล้วก็ผลประกอบการอย่างหุ้นสหรัฐที่ออกมาเนี่ยก็คือว่าไตรมาส1ดีนะก็มีการ rebound ขึ้นนิดนึง แต่โดย ภาพรวมระยะยาวอ่ะคนนะกังวลว่าการทำ QT กับการขึ้นดอกเบี้ยคือ QT คือเงินที่เคยอัดฉีดหมุนเวียนอยู่ในระบบเราทำ QE มาตลอดทุกเดือนทุกเดือนน่ะแต่อยู่ดีเงินในระบบมันหายไปอ่ะนึกออกว่ามันก็น่าจะส่งผลตอนนี้คนกังวลมากกว่าว่าเงินในระบบที่หายไปแล้วสินทรัพย์อ่ะตรงไหนมันจะถูกดูดออกนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยคือสินทรัพย์ลงทุนทุกประเภทอ่ะมันกังวลหมดแหละ ว่าสุดท้ายแล้วเงินมันจะหายไปมันจะดูดออกแล้วใครที่เล่นพอร์ต margin ส่วนใหญ่ก็ลดพอร์ตหมดถูกไหม อันนี้ก็ให้ดูก่อนนะแต่ว่าเพียงแค่ว่าไอ้ตรง QT เนี่ยมันไปส่งผลที่ตลาดแรกเนี่ยก็คือเป็นตลาดตราสารหนี้ ซึ่งพอเราพูดถึงตราสารหนี้ตอนนี้ตราสารหนี้ไทยเนี่ยก็ถูกขายเยอะนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมตราสารหนี้ไทยกลายไปทำ new low แทนอ่ะในขณะที่ตราสารหนี้สหรัฐตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นคือพันธบัตรสหรัฐ10 ปีเนี่ยถูกขายนะแต่ว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าเพราะว่าอย่างนี้ เวลาคนขายพันธบัตรสหรัฐแล้วก็มาพักเงินเป็นเงินสดอยู่ใน US ดอลลาร์ ตอนเนี้ยแล้วก็ประกอบกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาตอนนี้มันก็มีสงครามนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้สกุลกลางของโลกอย่างสหรัฐเนี่ยก็เงินก็ยังไปพักอยู่พอสมควรแล้วก็ยังได้รับความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควร นะครับสุดท้ายก็ไปกองทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่าขึ้นระยะสั้น แต่ในระยะยาวก็อย่างที่เคยคุยกันไปพุธนู้นน่ะเว้นไปเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีผู้ท้าชิงแล้วกันนะก็มีแนวโน้มแหละว่าความสำคัญของดอลลาร์จะลดลง Market Share เรียกง่ายๆว่าคนก็จะกระจายอ่ะเหมือนกับเขายังอยู่แหละแต่คนจะไปใช้สกุลอื่นมากขึ้นคราวนี้ไอ้ส่วนที่เขา over supply อยู่เขาก็ต้องสะท้อนราคาที่แท้จริงอ่ะก็คือด้อยค่าลงนั่นแหละแต่จะด้อยค่ามากน้อย ก็รอดูอีกทีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันก็เลยไปส่งผลว่าเฮ้ยเท่ากับแนวโน้มราคาทองคำ กลายเป็นว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยมันเคยขึ้นไป peak แบบไป high นะ ไป 30,000 กว่าบาทแล้วมันก็ลง ย่อมาแล้วมันก็กลับขึ้นไปใหม่เพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะโดยถ้าเอาจริงๆเลยเราก็ยังกังวลอ่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยทองคำมันก็เป็นทางเลือกที่ยังรู้สึกว่าโอเค เพราะฉะนั้นแล้วทองคำก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ผมคิดว่า ยังเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อป้องกันความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตโฆษณาถ้าเกิดว่าใครสนใจนะสะสมทองคำในรูปแบบดิจิตอลนะ ก็ลอง พิมพ์หรือว่าคลิกลิงก์ที่ด้านล่างคลิปเนี้ย efingo นะครับลองดูนะครับก็ราคาซื้อขายดีกว่าสมาคมทองคำสมาคมทองคำเนี่ยซื้อขายห่างกัน100เนี่ยซื้อขายเนี่ยห่างกัน10กว่าบาท เพราะฉะนั้นก็จะมีความได้เปรียบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเต็มบาทนึงอ่ะนึกออกป่ะซื้อ 0.01 บาททองคำก็ได้1ส่วน100อ่ะนึกออกป่ะ แล้วก็ทยอยขาย1ส่วน100ได้ นะครับแล้วก็สัดส่วนที่แนะนำออมทองเนี่ยก็ประมาณสัก 5% ของพอร์ตลงทุนอ่ะผมคิดว่าเอาไว้ hedging เอาไว้ป้องกัน แล้วก็อย่าซื้อรวดเดียวทยอยซื้อทยอยขายนะครับจะได้ปลอดภัยก็ได้ก็ แต่ว่าใครที่ซื้อทองคำอยากให้ซื้อด้วยเหตุผลก็คือป้องกันเงินเฟ้อนะเป็นการ hedging เพราะว่าโลกเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ตื่นเต้นมากขึ้น <laughs> ว่างั้นเถอะเพราะเงินเฟ้อก็มาอะไรก็มา QT ก็มานี่คือยังไม่ออกดอกนะเดี๋ยวพอเดือนมิถุนาเราจะตื่นเต้นกันอีกนะสำหรับประเทศไทยนะเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ที่เราพักชำระหนี้โควิดอ่ะที่เขาต่อมาตรการจนถึงมิถุนาปีเนี้ย เรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะจัดการยังไงคือถ้าเขาจะต่อไปก็ไม่รู้จะต่อคือเขาจะช่วยไปถึงเมื่อไหร่อ่ะหรือว่าเขาจะช่วยแค่บางส่วนไม่ช่วยบางส่วนเขาจะทำยังไงอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีหนี้เสียจริงๆ ที่เราพักไว้มันยังไม่เป็นหนี้เสียเดี๋ยวมันจะปรากฏออกมาเพิ่มขึ้นมันก็จะเกิดความตื่นเต้นอีกนึกออกปะ เนี่ยแล้วค่าเงินมันก็จะค่าเงินบาทไทยก็มีโอกาสอ่อนค่าระยะสั้นอีก แล้วเดี๋ยว เนี่ยมันก็จะเนี่ยดอลลาร์เป็นอย่างนี้อีกอย่างเงินเฟ้อไทยอีกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าต้องมีสินทรัพย์ที่เอาไว้ hedging เอาไว้ป้องกันนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองคลิกเข้าไปสมัครดูนะครับที่ efingo เนาะ อ่ะแล้วก็ต่อมาที่อัปเดตเซ็ตสักนิดนึงพอเราพูดถึงเซ็ต ถ้าพูดถึงเซ็ตเนี่ยถ้าเราพูดถึง เซ็ต50ถ้าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเขา rebound ขึ้นมาย่อรอบนี้ถ้าเขาย่อแล้วเขาไม่ทำ low แบบเนี้ย แล้วกลับตัวรอบนี้มีโอกาส ที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ถ้าโดย fund flow จริงๆแล้วอะโดยสภาวะเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ fund flow เนี่ยจะอยู่ในภาวะ sideway คือเซ็ตเนี่ยยังไม่น่าจะไปไหนไกลอ่ะก็จะเหวี่ยงไปมาอย่างเงี้ยอยู่เหมือนเดิมแหละมันก็จะอึดอัดหน่อยคือไม่ขึ้นไม่ลงไปเลยชัดเจน นะครับส่วนสถานการณ์ที่ต้องกังวลก็ ข้อมูลล่าสุดนะ ตราสารหนี้ไทยเนี่ยก็ต่างชาติขายเยอะเอาแล้วกันนะ สำหรับเดือนมีนานะก็เดี๋ยวไว้เราอัปเดตกันวันศุกร์อีกทีแล้วกันนะแต่ว่าเรียกง่ายๆว่าก็ระแวงอะ <laughs> ว่าไอ้ต่างชาติมันจะพลิกเกมหรือเปล่าวะแล้วมีแนวโน้มที่ว่าต่างชาติอาจจะเอ้ยดูไม่ดีว่ะเขาเรียกว่า sell in May เอ้ยจะขายเลยหรือเปล่าวะใกล้แล้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะสิ้นเดือนเมษาละ เดี๋ยวพฤษภามิถุนาจะขายไหมวะเพราะว่า QT จะมา เนาะก็ระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ